Covid-19 ไวรัสโคโรนาเป็นไวรัสในสัตว์ มีหลายสายพันธุ์ โดยปกติไม่ก่อโรคในคน แต่เมื่อกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ก่อโรคในมนุษย์ได้ เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่เกิดจากไวรัสโคโรนา เริ่มพบผู้ป่วยครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคม พ.ศ. 2562 ผู้ป่วยรายแรกที่ได้รับการรักษาในประเทศไทยเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2563 การแพร่เชื้อ เกิดจากการไอ การจาม และมีน้ำมูกไหล การกระเด็นของน้ำลาย ลักษณะของโรค เชื้อไวรัสจะเข้าสู่ทางเดินหายใจเริ่มจากจมูกลงไปในถุงลมปอด อาการป่วย จะมีอาการไอและจาม และมีไข้สูงถึง 37.5 องศาเซลเซียส มีอาการเจ็บคอ หายใจหอบเหนื่อย และปอดอักเสบเนื่องจากเชื้อลงไปในปอด อาจถึงขั้นวิกฤตจนเสียชีวิต งดใช้รถสาธารณะเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่เชื้อให้ผู้อื่น วิธีการรักษาควรไปพบแพทย์และรับคำปรึกษา พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่และปรุงสุก วิธีการป้องกัน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ